ก่อนอื่นเลยยืดตัวตรงๆนะนั่งตัวตรงๆนั่งตัวตรงๆสิ่งเดียวการมีชีวิตมีลมหายใจสิ่งสำคัญก็คือตัว ตัวของสติ สติคือความรู้เนื้อรู้ตัว ถามพวกเราก่อน ตั้งแต่หัวจรดเท้ามัน จะมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่ประกอบกันเป็นตัวเป็นตนยืนพูดยืนคุยอยู่ได้ ที่ประกอบเป็นตัวเป็นตนเป็นคนอยู่ทุกวันเนี่ย ประกอบด้วยสองอย่าง สองอย่างนี้คืออะไรที่รวมกัน สองอย่างนี้คืออะไร คือ อันนี้เขาเรียกอะไร ไม่ใช่เนี่ย กาย กาย กายกับอะไร โอเคกายกับใจโอเคนะเดี๋ยวกันยืดตัวตรงๆมองมาทางด้านนี้ สิ่งที่ประกอบกันสำคัญมากนะ มีกายกับมี นะมีกายกับมีใจ นะมีกายกับมีใจ กายคืออะไรกายคืออะไรกายคือก้อนกาย ใจ กายอยู่ไหนกายอยู่นี่ ถ้ามีแต่กายไม่มีใจเหมือนกับอะไร เหมือนคนตาย ถ้ามีแต่ใจไม่มีกายเหมือนอะไร เหมือนผีเพราะฉะนั้นเรามีกายกับมีใจอยู่ด้วยกัน แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน ก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน อ่ายืดตัวตรงกายคือนี่กาย ทีนี้ใจ ใจอยู่ไหน
สมอง
สมองใจอยู่ไหน
หัวใจ
หัวใจใจอยู่ไหน
สมอง
เคยเห็นใจไหม ไม่เคย รูปลักษณะใจเป็นยังไง ไม่มี หน้าที่ของใจ มีหน้าที่อะไรบ้าง รู้สึกโอ้ใช้ได้ใช้ได้ใจอยู่ไหน
อยู่ข้างใน
ใจอยู่ข้างในในไหน
ในกาย
ในกายโอ้และตอนนี้ใจอยู่ไหน
ในกาย
ในกายโอเคใจอยู่ไหน ในกายใจคืออะไร
เป็น นะครับ
คล้ายๆจิต และจิตคืออะไร ใจ โอเคใจคล้ายๆจิตจิตคล้ายๆใจสุดยอดสาธุให้หน่อยสาธุ อ้าวยืดตัวตรงๆมาทางด้านหน้า บางคน บอกว่าใจ อยู่นี่ บางคนบอกว่าใจ อยู่นี่ จริงๆแล้วใจ อยู่ได้ทุกที่ พนมมือขึ้น ถ้ามีคนถามว่าใจคืออะไรจะต้องตอบว่าว่าตามหลวงพ่อ ใจไม่มีตัวไม่มีตน อาพนมมือว่าตามหลวงพ่อใจไม่มีตัวไม่มีตน ไม่มีรูปพรรณสันฐาน รู้อยู่ไหน ใจอยู่นั่น หลับตานึกถึงที่นอนของเราอยู่ที่บ้าน เห็นที่นอนไหม เห็นแสดงว่าใจอยู่ที่บ้าน ได้ยินเสียงหลวงพ่อไหม ใจอยู่ที่หู นึกถึงหน้าคุณพ่อคุณแม่สิ เห็นหน้าพ่อกับแม่ไหม เห็นใจอยู่กับพ่อกับแม่ นึกถึงโรงเรียนของพวกเราที่เราเราไปประจำทุกวันสิ เคยเห็นไหมเห็นไหมใจอยู่ที่โรงเรียน นึกถึงใบหน้าของตัวเองสิ ใจอยู่กับใบหน้า ตามดูลมหายใจสิ หายใจเข้า รู้หายใจเข้า หายใจออกรู้แสดงว่าใจอยู่กับลมหายใจโอเคทั้งหมดถ้าได้ยินคำว่าสะอาดมือตีที่หัวเข่าทั้งสองข้างสะอาด สะอาด ใจอยู่นี่ กายอยู่นี่ ใจคืออะไร ใจ ใจไม่มีตัว ไม่มีตนไม่มีรูปพรรณสันฐานกายคือก้อน ก้อนกาย ใจเนี่ยมันมีหน้าที่นะ ถ้าจะ ทำสมาธิปฏิบัติธรรมจะต้องรู้หน้าที่ของใจ หน้าที่ของใจ รู้ รับ รู้สึก รู้จำ ว่าตามใจมีหน้าที่ รู้สึก รู้นึก รู้จำ รู้สึก ตอนนี้รู้สึกยังไง
ก็
เอาที่รู้สึกเฉยๆเบื่ออยากเลิก อยากนอนอยากพักไม่อยากทำอะไรรู้สึกยังไง
รู้สึก
มีมีบางคนบอกว่ารู้สึกอะไรนะพูดพูดสิ รู้สึก พูด
ง่วงง่วง
อ่ารู้สึกง่วง อ่ารู้สึก
ง่วง
ง่วง รู้สึกเบื่อไหม
อืม
ไม่ อ่ายืดตัวตรงๆน้องเองเคยเบื่อไหม เบื่อเคยไหม หงุดหงิดเคยไหม โกรธเคยไหม คิดถึงเคยไหม หงุดหงิดมากๆกังวลมาก ความรู้สึกเหล่านี้มาจากไหน ใจโอเคเยี่ยม เพราะว่าใจมันทำหน้าที่ รู้สึกอ่า รู้ รับแล้วรู้จำ อ่ารู้จำอิติปิโสเนี่ยท่องให้ฟังหน่อยสิอรหังก็อรหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควันตัง อภิวาเทมิ
ทำไมถึงท่องได้เพราะท่องเป็นประจำทุกวันธรรมชาติของใจ จะจดจำและบันทึกสิ่งที่เราทำเป็นประจำย้ำๆซ้ำๆเอานะ ทางนี้คือกายทางนี้คือใจ วิธีการทำสมาธิ จะต้องเอากายกับใจมาอยู่ด้วยกันนี่กายกับใจ กายกับใจให้มันอยู่ด้วยกันวิธีให้มันอยู่ด้วยกันจะต้องเอาลมหายใจมาเป็นตัวเชื่อม นี่ลมหายใจมันเป็นตัวเชื่อม ตอนเช้า รู้สึกตื่นขึ้นมา ยังไม่ได้หายใจ ลมหายใจแรกจะต้อง มีความรู้สึกว่า หายใจเข้า รู้ หายใจออกรู้นี่เขาเรียกว่าเป็นคนมีลมหายใจ อันนี้วิธีการอย่างหนึ่งวิธีการที่สองก็คือเป็นเรื่องของ อ่า วิธีที่สองเป็นเรื่องของการสวดมนต์การสวดมนต์อยู่เป็นประจำก็ดีนะ การสวดมนต์อยู่เป็นประจำอาตมาติดปัญญาอยู่ไม่เลย อ่า ผักบุ้งนี่ก็เที่ยวเข้าแต่เข้าห้องน้ำโอ้ยผักบุ้งเนี่ย
You poop in the disabled
เออ ผักบุ้งเอ๊ะ
You see, you poop in the disabled person.
ฮะ อ่ายืดตรงตรง ยืดตรงตรง การที่จะทำให้เกิดสติ มีอยู่ได้หลายทางด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นยืนฟังดีๆไม่ว่าจะเป็นเดิน นั่งนอนล้วนแล้วแต่จะให้เกิดสติ นั่งนั่งอยู่ก็ก็นั่งมาแล้วเมื่อเช้า นะและสิ่งสำคัญที่จะทำให้เข้าสู่สมาธิได้เป็นอย่างดีคือการสวดมนต์ ไหนเด็กคนไหนที่นั่งอยู่ตรงนี้สวดคาถามหาจักรพรรดิเป็นประจำทุกวันบ้างยกมือให้หลวงพ่อดูหน่อย โอ้ยไม่มีใครสวดอยู่เป็นประจำทุกวันเลย เอาอย่างนี้ ก่อนอื่นเลย ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวจะให้พวกเราสวดมนต์ก่อนสวดมนต์สวดมนต์แล้วก็ นั่ง นิดหนึ่งพอนั่งนิดหนึ่งหลวงพ่อก็จะพาเดิน การเดินดีนะ การเดินยืดตรงตรง ยืดตรงตรง ห่มผ้าเรียบร้อย การเดิน สำคัญยังไงฟังหลวงพ่อฟังหลวงพ่ออย่าเพิ่งคุยกัน ฟังหลวงพ่อนะการเดิน ฝ่าเท้าเนี่ยสิ่งที่อยู่ฝ่าเท้า อะไรยืดตรงตรงมาที่หลวงพ่อสิ่งที่อยู่ฝ่าเท้าสองฝ่าเท้า จะมีผลต่อสมองทั้งสองด้าน เดินที่เท้าเนี่ย เนี่ยเดินที่เท้าขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ แล้วได้อะไรได้ความเย็นในสมอง ฟังดีๆนะขวา ขวาก็ขวา ย่าง หนอ
ต้องร้องเพลงนี้แล้วเหรอ
มา ให้สติ concentrate ที่ฝ่าเท้า จับที่ฝ่าเท้าซ้าย พอซ้ายก็ขาซ้ายซ้าย ย่าง หนอ ช้าๆค่อยๆทำ มันจะเร็ว แล้วสติจับจ้องที่ฝ่าเท้าเดินไปเรื่อยๆเดินให้ต่อเนื่องเดินให้ยาวนานสมองจะเย็น เราจะจะกลายเป็นคนใจเย็น เราจะกลายเป็นคนที่อยู่กับสิ่งที่น่าเบื่อโดยที่ไม่น่าเบื่อฟังดีนะถ้าเราได้วิชานี้ เราจะเป็นคนที่อยู่ได้ในทุกสถานการณ์แม้มันจะน่าเบื่อ ปัญหาใดๆที่มันเกิดขึ้น เราก็จะมองเห็นได้ทะลุปรุโปร่งได้เป็นอย่างดี เอาละเดี๋ยวจะให้พวกเรา เดินก่อนเลยยืนขึ้นเอา เดี๋ยวหลวงพ่อจะพาหัดเดินที่นี่แล้วหัดเดินได้สักพักหลวงพ่อจะพาไปเดินที่ใต้ต้นโพ เดินที่ใต้ต้นโพเสร็จเรียบร้อยหลวงพ่อจะพาเดินไปที่พระอุโบสถ อ่าเดี๋ยวจะพาเดินก่อน เดี๋ยวจะพาไปนั่งสมาธิที่พระอุโบสถ ใช่เอายืนขึ้นก่อนยืนขึ้น ยืนขึ้น ยืนให้เรียบร้อย อ่าเดี๋ยวไปตั้งแถวข้างหน้าเดี๋ยวหลวงพ่อจะพาไปเลย
ได้แต่ไม่ประเด็น
อ่า